คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ มาวันนี้ไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับเกม Genie 3 Wishes นะเพื่อนๆหรือเกมพร3ข้อของจินนี่นะ เกมนี้ไก่โอ๊กไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ไก่โอ๊กจะพามาขอพรจินนี่นะ วันนี้พกทุนมา200 บาท เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าวันนี้จินนี่จะให้พรไก่โอ๊กหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวโอ๊กจะเริ่มต้นที่เบ็ด10 บาทนะเพื่อนๆ มาขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะจ๊ะเพื่อความรวดเร็วนะไก่โอ๊กมีโอกาสในการปั่น 20 ครั้งนะเบ็ด10 บาท เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า 20 หมุนในการปั่นนี่ไก่โอ๊กจะรอดหรือเปล่าอุ้ยน่าจะรอดแล้วนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะอุ้ยเต็มจอเพื่อนๆ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยได้เงินรางวัลก้อนโตมา278 บาทกับอีก40 สตางค์นะหูเกือบเต็มจอนะ เสียดายนะไม่ใช่ตัวแพง เอาแล้วก็เรียบร้อยเข้าฟรีเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ สำหรับเกม Genie 3 Wishes นะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าเข้าฟรีเกมนะก็จะมีโบนัสให้เราเลือก3ข้อนะ12หมุนฟรีนะ8หมุนฟรีแล้วก็5หมุนฟรีนะไก่โอ๊กชอบที่สุดก็คือ5หมุนฟรีนะตัวคูณเพิ่มขึ้นครั้งละ5นะมาเดี๋ยวเราเลือกข้อนี้กันเลยเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าวันนี้จินนี่จะให้พรไก่โอ๊กหรือเปล่านะ ไก่โอ๊กขอแตกรอบสุดท้ายรอบเดียวพอเลยนะโอเคได้หมุนฟรีมาเพิ่ม1หมุน เพื่อนๆเห็นไหมตัวคูณจะเพิ่มขึ้นไปทีละ5นะ มาวัดกันไปเลยไม่รุ่งก็ร่วงเนาะวันนี้ยังไงอุ้ยสวยงาม คูณ25เข้าให้เป็นยังไงบอกเลยแตกรอบเดียวรู้เรื่องได้เงินรางวัล super mega มา800 บาทโอ้โห สุดท้ายแถมหรือเปล่าคูณ30นะรอบนี้ โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆได้เงินรางวัลรวมมา800 บาทจ้าโอ้ยโอเค very good นะจากทุนเติมแรกมา200ตอนนี้เราบวกมา1,000 กว่าแล้วนะเพื่อนๆมาไปกันต่อเดี๋ยวโอ้ขออนุญาตขยับไปที่เบ็ดยี่เลยแล้วกันนะเรามีทุนเพิ่มแล้ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็เข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะอู้ฟีเจอร์พิเศษออกนะเพื่อนๆวายอีกแถวดิอีกแถวอุ้ยอีกแถว อู้แล้วก็เรียบร้อยอู้เสียดายนะไม่เต็มจอนะแถวสุดท้ายไม่มีนะได้เงินรางวัลก้อนโตมา540 บาท อู้ขาดแถวสุดท้ายนะ เพื่อนๆคนไหนนะเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วฟีเจอร์พิเศษอีกหนึ่งแถวขออีกหนึ่งแถว โอ้โหมาแบบเดิมเลย ได้มา540 บาทอุ้ยอะไรเนี่ยเพื่อนๆไม่สุดนะ อย่างนี้เขาเรียกไปให้สุดแล้วอยู่ที่ big win ได้มาอีก640 บาทโอ้โห จากทุนเติมแรกมา200นะตอนนี้บวกมาจะ 3,000 แล้วนะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็เข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลย โอ้แล้วก็เรียบร้อยได้มาอีก480 บาทนะกดไม่กี่ทีก็ big win นะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมนะกดเข้าไปแล้วโอ้ยมาอีกแล้ว ฟีเจอร์พิเศษขออีกแถวที่แถวแรก อุ้ย bet 20ไหลดีจัดๆนะ โอ้ยได้เงินรางวัล super mega มา 1,440 บาท โอ้โห ยังไงจากทุนเติมแรกมา200ตอนนี้บวกมา 5,000 กว่าแล้วนะ โอ้ย เอา โอเค ช่วงนี้เพื่อนๆไก่โอ๊กไม่รู้ว่าจะเล่นเกมไหนนะ เพราะเล่นเกมเดิมซ้ำๆก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากให้ไก่โอ๊กเล่นเกมไหนให้ดูนะคอมเมนต์มาบอกได้นะที่ใต้คลิปนะหรือจะหลังไมค์มาก็ได้นะหรือจะเข้าไปทักทายไปพูดคุยไปบอกไก่โอ๊กในกลุ่มก็ได้นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไก่โอ๊กจะมาจัดให้ดูเลยอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูก็บอกกันได้นะจ๊ะ โอ้ยมาแล้ว ได้มา480 บาทนะหู free game bet ยี่ไปไหนเอ้า ถามปุ๊บมาปั๊บโอ้โห มาเดี๋ยวเราไปเลือกพรกันไก่โอ๊คขออนุญาตเลือก ข้อเดิมนะเพื่อนๆ อันอื่นไก่โอ๊ครู้สึกว่าเลือกแล้วไม่ได้เงินไม่บวกเลยนะ ไก่โอ๊คว่าข้อนี้ดีสุดนะห้ามโอ้โหออกเร็วเกิน น่าจะไปแตกรอบสุดท้าย ยังไง ถ้าฟรีเกมนี้ไม่แตกเลิกเลยนะพอเลยนะ หมุนสุดท้ายของเรา ได้หมุนฟรีมาเพิ่ม1หมุนจ้า มาหรือเปล่า เป็นที่เรียบร้อย เจ็บจี๊ดนะเพื่อนๆ เข้า free bet 20ได้มา60 บาทโอ้ยหัวจะปวด พอไม่แตกแล้วนะ โอเคนะคะวันนี้จากทุนเติมแรกมา200 บาทนะวันนี้ได้มาอยู่ที่ 6,000 กับอีก83 บาทนะได้มาพอหอมปากหอมคอนะเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะก็เข้าไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะเพื่อนๆนะก็อย่าลืมไปกดเข้ากลุ่มอัปเดตเกมแตกกันด้วยนะจ๊ะในกลุ่มนะก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการอัปเดตเกมแตกช่วงเวลาเกมแจกนะสมาชิกในกลุ่มก็จะอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลานะจ๊ะกดเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้โอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนนะคะดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก๋โอกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก๋โอขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ